สวัสดีครับ เอ ไอ เอส Play นำคุณผู้ชมมาที่ True Stadium นะครับ ดูเกม Super Big Match ของฟุตบอลรีโวไทยลีกนัดตัดสินแชมป์นะครับ Bangkok United เปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในส่วน
นะครับในเกมที่เอาชนะขอนแก่นนะครับ
เจอทั้งความใหญ่ความเร็วนะครับ ไล่ตรงกลางมาครับพีรดลเอ้าให้ตรงนี้ไม่ดีครับโสตวัฒน์ยังถือก็เอ้ามงนี่เบาครับสุภชัยสวยขึ้นมาเล็งไม่มีใครเข้าขอใส่ไกลโอ้โหดึงสวนไปเลยครับโอ้โหนี่ยิงดีจริงครับขึ้นนำไปแล้วครับ
โอ้โห โอ้โหนี่ยิงแบบสุดๆเลยครับลูกนี้ของสุภชัยใจเด็ดนาทีที่สิบเอ็ดครับบุรีรัมย์ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ โอ้ความผิดพลาดตรงกลางของแบงคอกครับแล้วบอลของสุภชัย สวยจริงๆอ่ะเดี๋ยวดูครับนี่พลาดเองครับนี่มงแล้วกลายไปว่าไอ้เข้าทางสุภชัยวิ่งทำทางให้นะครับเปิดช่องแล้วดูยิงครับโอ้โห คือตรงนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครเข้าอยู่แล้วเพราะว่าดูบุย่าเองก็ พาสองเกมรับของทางแบงคอกไปด้วยครับแล้วว่างโล่งจัดๆโอ้โหแต่โล่งแบบนี้เนี่ยความยอดเยี่ยมคือ ยิงได้แบบ สุดๆครับ
โอ้โห
วางเท้าโอ้โหใครไปรับครับแบบนี้
อืม
ประตูที่สิบห้าของเขาครับในฤดูกาลนี้ก็ขยับตัวเลขในการนำดาวซัลโวต่อไปอีกหนึ่งลูกครับสุภชัย
ค่อนข้างกดดันจากการไปรับใช้ทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับแต่ลูกนี้น่าตอบคำถามได้แล้วครับ เปลี่ยนบอลยาวครับวันเดอร์แปะให้เอาน้ำหนักเข้าทางของบอลชัยดึงจังหวะแล้วยกยิงโอ้โห
โอ้โห
เหมือนบอลจะ น่าจะผ่านไม่ปากประตูเหมือนกันแต่ว่าดิออนคูสก็สกัดไว้ก่อนครับแต่
ต้องวิ่งไปทดแทน แล้วก็โอ้โหสกัด แทบจะพ้นเส้นเลยสวยมากๆครับเบิ้ลมาลูกนี้แล้วเลือกยกมาเลย
อือหือ อือหือเสาไกลครับถึงแน่นอน สุดท้ายเลือกมาซ้ายที่วันชัยธิติพันธ์เลี้ยงลายรออยู่นะครับฝากเข้ากลางมาวันเดอร์ วันเดอร์สับเข้าในแน่นแล้วครับเปิดตักมานิติพงษ์ถึงครับโอ้โหเลือกหวดเลยครับเสาแรกตรงนี้โอ้โห
โอ้โห โอ้โหที่ ยิงได้แบบมันเท้าดีเกินนะครับนิติพงศ์เป็นตัวที่เปิดทางเพื่อที่จะให้วันเดอร์หลุยเนี่ยจะยกบอลตรงนี้มาให้นะครับโอ้โหสวยมาก แล้วดูไม่ต้องจับอยู่แล้วครับแบบนี้เนี่ยโอ้โหแต่มัน
เก็บบอลสองทศวรรษ คืนกลับมานิติพงศ์ จะกดและหาจังหวะจบได้ไหมครับแบงคอกโปเก้าเปิดมาบิชแลเอาไปเข้าทางธิติพันธ์เล่งยิงโอ้โหยิงออกครับโอ้โหช็อตนี้คือช็อตใหญ่ของทางแบงคอกแต่ว่าทำไม่ได้เองครับ
โอ้โหโอกาสนี่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับทางป้องจันทร์โอ้โหดูอีกทีว่าบอลมันฉลับมาเฉยเลยครับจับเข้าซ้ายลูกนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่ใช่ข้างถนัดแต่แบบนี้เนี่ยโอ้โห ยิงบทไปครับ ธีริพันธ์ ยิงออกไปเองแบบ หน้าแบบผิดหวังเหมือนกันนะครับ
เตะเปิดเข้าในมาได้มงโอ้โหตรงนี้แม่มงเนี่ยโดนบางกว่าครับทางโบลิงกิจะเกือบจะกลายเป็นดีนะครับเพราะว่าจะมีตัวชาร์จคือน่าจะเป็นสุภชัยครับ
ไม่มีโอกาสอีกแล้วนะครับของบุรีรัมย์ ธีราทรครับ เปิดมาเนี่ย คนเดียวนะครับแต่วิ่งโฉบได้เร็วกว่า
ในช่วงแรกนะครับ โอริกิให้สัสลักษ์เจอบีบมาครับเตะสาดยาวเข้าไปก่อน บอลมาถึงวันชัย มงมาให้เบรลทอมเบีย
อืม
โอ้ยบีบมาคืนอย่างนี้สุภชัยเลือกแล้วยกมาไม่น่าเหลือแล้วครับวันนี้สองศูนย์โอ้ผิดพลาดกันได้ง่ายนี้ครับ
โอ้โห พลาดล้วนๆเลยครับโอ้โหนาทีที่สามสิบสามครับสุภชัยใจเด็ดดริบเบิลประตูที่สองของตัวเองแล้วนะครับ และนี่คือประตูที่สิบหกแล้วครับของเขาในฤดูกาลนี้ โอ้พอผิดพลาด ของมาเรลทอมเบียนะครับแล้วลงโทษได้แบบเด็ดขาดจริงๆครับของระยะแบบนั้นเนี่ยโอ้ ยิงลูกแรกจะเพิ่มความมั่นใจได้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ เปิดตรงนี้เนี่ยยังไงก็ไม่ได้ล้ำอะไรอยู่แล้วนะครับผู้เล่นของบุรีรัมย์ปล่อยบอลตกแล้ว จับของทอมเบียแล้วแปรพลาดนะครับโอ้โหแล้วสุภชัยเองเนี่ยเหมือนจะยืนดักรอด้วยนะครับ อ่านว่าทอมเบียน่าจะจ่ายเนี่ยครับพอจ่ายมาเนี่ย โอ้วิ่งตัดหน้าเลยครับและยกข้ามแบบเหนือชั้นจริงๆครับ นี่ก็จะได้ ลุ้นแฮตทริกเหมือนกันนะครับ
สามสิบห้าแล้วของครึ่งแรก บกเก้า ออกมาที่นิติพงศ์บอลตกจับตรงนี้เอาอ้อมมาตสลักเอาถึงครับเลือกให้เขาตรงนี้ชาร์จสกัดอ้าวแล้วตรงนี้มาพลาดเหมือนกันครับรัตนากรทำให้บียูก็ได้ประตูคืนเหมือนกันครับ
ตรงนั้นเองก็ แหมนิติพงศ์ต้องชมเหมือนกันนะครับ จับบอลแล้วเนี่ยได้เปรียบสาระพาบอลหนีเข้ามาแล้วเปิดกลับมาเนี่ยจังหวะแบบนี้ในกองหลังเล่นยากอยู่แล้วครับ ดูอีกทีครับ ไปล้ำหน้านะครับ เปิดยกมาแล้วดูนิติพงศ์ครับ จับแล้วเนี่ยบอลโหมาเข้าเหลี่ยมเฉยเลยครับเปิดกลับมาโอ้โหไม่มีทางเลือกอื่นครับรัตนากรเพราะว่า เขาเองก็ต้องเป็นตัวสุดท้ายที่ต้องพยายามให้ถึงบอลให้ให้เร็วกว่าครับ แต่พอว่าถึงเร็วกว่าแต่จังหวะบอลเนี่ย พยายามจะสกัดให้ไปเสาไกลครับ
ไปโดนโดนฝ่าเท้าครับ
ใช่ครับ
โดนปุ่มสตาร์ทก็ผิดเหลี่ยมครับเอเวอร์ตัน ตักมาเจอเดียนคูสมงเอาไปเข้าทางธิติพันธ์ธิติพันธ์ข้างหลังมีธีราทรตามมาธิติพันธ์ยังไปต่อแล้วเจอตัดฟาวตรงนี้ครับผู้ตัดสินควักมาน่าจะโดนเหลืองนะครับธีราทร
ครับใบเหลืองแรกของเกมครับธีราทรบุญมาทันก็ ก็ต้องเบรกจังหวะที่จะเล่นเกมโต้กลับของนิติพันธ์เหมือนกันนะครับ
โมต้าอะไรครับ บอลไม่ค่อยถึงเลย ปกเกล้า ถึงทยายออกข้างมาเปิดพื้นที่รอครับวันเดอร์พักตรงนี้ มีสุรัตน์มาแล้วเลือกเปิดเข้ามาสะบัดโป้งตรงนี้โอ้โหตรงตัวของศิวรัตน์นะครับรับ ห่างตัวนิดแต่ว่ายังได้ครับ
อู้ทำกันสวยเลยครับเข้ามาวิ่งเข้ามาโฉบมง สะบัดเต็มเต็มหัวเหมือนกันนะครับแต่ศิวรักษ์อยู่ตรงตรงกลางพอดีตรงนั้น มันยอดเยี่ยมครับศิวรักษ์ ก่อนหน้านี้มีโอกาสได้เปิดแบบนี้แล้วได้ลุ้นด้วยนะครับ
ขวาธิติพันธ์เปิดลึกมาเข้ามือของศิวรักษ์ครับโอ้อ่านได้ดีครับ พยายามจะเปิดไปข้างหลังมันจุดบอดนะครับที่กองหลังยังมองไม่เห็นแต่ว่าออกมาช่วยได้เอ้าวงสกัดตรงนี้ไปเข้าทางสุพนัทสุพนัทหมุนจะใช้ส่วนหนาบังไว้ก่อนตามเข้าไปรุมแล้วมุสินมาให้ฟาวกับทางบุรีรัมย์ครับ
อืม เดี๋ยวดูว่า จังหวะเหลี่ยมตรงนี้ อ่ะแต่ว่ามีมือดึงครับ มีดึงทำลายจังหวะทางสุพนัทไว้หน่อยนะครับ ตีเหนียวไว้ครับ
อืมชัดเจนครับ
ครับ ทำได้ดีด้วยนะครับสุพนัทเนี่ยบอล โด่งๆแล้วก็พยายามจะหาเหลี่ยมแล้วใช้ส่วนหนาพยายามจะเข้าบังทันทีนะครับแล้วบังไว้ก่อนทำให้ทศวรรษเองเข้าไม่ถึง ไม่ถึงแล้วเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็
เหลือไกลสามคนนะครับมันจะเป็นซ้ายของธีราทรอัดตรงนี้โอ้โหข้ามคานครับ
ฟรีคิก ดูแล้วเนี่ยเหมือนจะพยายามจะยิงอัดเข้าไปเลยนะครับไม่ได้ปั่นไซส์
วันยาวเปิดขึ้นมาครับ มามุดพลิกตรงนี้หนีสองแต่ว่าเจอดึงไว้โดยสัสลักครับ
เอ่อทศวรรษเลยนะครับ ใบเหลืองออกบอลเลยครับนี่จับบอลดีมากนะครับ บอลแรก ทำให้ศศลักษณ์เองต้องเหนียวไว้ อาจจะมีโอกาสอีกสักครั้งครับก่อนที่จะหมดเวลาไป
บอลของธิติพันธ์เปิดลึกเข้ามายังติดทันดูบูย่า บอลมาเข้าทางสัสลักษณ์มงก็จบ สี่สิบห้า นาทีแรกครับ
เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับขึ้นนำทรูแบงค็อกอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับมีการขยับผู้เล่นหนึ่งคนนะครับของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเอานฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมนะครับแทนศศลักษณ์ไหประโคน ก็ศศลักษณ์เองเนี่ยหายไป ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับรวมๆแล้วเนี่ยเฉพาะในลีกเนี่ยเจ็ดเกมนะครับ
ตัวจากทางวันเดอร์ บังวะวันเดอร์ ยังค้ำได้อยู่แล้วตรงนี้ผู้สิทธิ์ปล่อยนะครับวันเดอร์ลุยต่อมาวันเดอร์ลุยตรงนี้ชนยังไม่อยู่ตัวที่สี่เราเจอชนตรงนี้ก็ไม่ว่าอะไรนะครับผู้สินปล่อยเกมไหลต่อแต่ว่าบุรีรัมย์ยังได้สวนไม่ได้ครับบอลวันขวานิติพงศ์เปิดอ้อมลึกมาได้แปะโอ้โหโดนเข้าซ้ายแต่ว่าโดนไม่เต็มครับวันชัย
โอ้โหเติมไปในพื้นที่สำคัญมากๆด้วยนะครับวันชัยตรงนั้นเนี่ยเปิดมาได้ลุ้นเลยครับ เปิดมาเนี่ยเข้าซ้ายขนาดจะแปรตรงนี้โอ้โห ตัดสินใจไม่ดีนะครับไม่ว่าจะยิงเองหรือว่าข้างในก็มี ตัวที่วิ่งขึ้นมาอย่างมิลลิโมต้านะครับ จังหวะของนฤบดินทร์นะครับ
บอลทอมเบียเอาดักอีกทีธีราทรธีราทรลุยขึ้นมาครับเข้าซ้ายดึงจังหวะทีหนึ่งเจอดึงฟาว
มามุดต้องลงมาเบรกทันทีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เข้ามาให้เร็วแล้วก็ ต้องตัดฟาวล์เนี่ย เอทอนกำลังจะพลิกบอลอยู่แล้วนะครับ เลยที่จะตัดฟาวล์ทันทีครับมามุด เสียบอลกันกลางทางอีกแล้วนะครับ ฝั่งของทางแบงคอก จริงๆในส่วนของด้านหน้าครับของหน้าปากประตูของบุรีรัมย์ อาจจะมีความเสี่ยงด้วยแล้วก็แต่ดูฟรีคิกนี้ก่อนนะครับ
เปิดลึกเข้ามาเข้ามือฟาวเกสกาแล้วมีจังหวะปะทะนะครับผู้ตัดสินเป่าก่อนแล้วครับ
อืม
ได้ฟาวครับทางฟาวเกสกา
โอ้ ชนเต็มๆกับฟาวเคสการ์ดเลยนะครับ ธีราทรเปิดตรงนี้นะครับ อืม ดูอีกทีครับ
เอาแต่ตรงนี้ปะทะกันเองนะครับ
อืมไป ไม่ใช่ครับ
โอ้จริงอย่างนี้อย่างนี้บุรีรัมย์นี่ฉวยโอกาสเล่นต่อได้นะครับ
ครับ แล้วเหมือนว่าจังหวะฉวยโอกาสจะยิงด้วยนะครับแต่
อ้าว
เหมือนจะยิงออกไปครับ
ครับ
นี่ถ้า ถ้ายิงเข้า
แต่แต่ไม่รู้ว่าเขาเป่าเขาเป่ามาพอยิงออกแล้วถึงเป่านะครับ
ใช่ครับ ครับ
บอลทุ่มมาสุรก้า เป็นผ่านมาเข้าทางวันเดอร์วันเดอร์ตักเข้าในวันเดอร์ตักมามามูดมงชงแล้วได้จิ้มตรงนี้โอ้โหไม่ได้ครับโอ้ช็อตสำคัญเลยครับตรงนี้จิ้มของทางธิติพันธ์แล้วน่าจะโดนมือของศิวรักษ์ครับ
โอ้ โห อันนี้นี่จ่อแบบสุดๆเลยครับ โอ้ทำกันสวยมากนะครับมงแล้ว น่าจะโดนปลายมือของศิวรักษ์ด้วยนะครับ โอ้ perfect ทุกอย่างในการเข้าทำครับ แล้วดูจะเปลี่ยนทางบอล โอ้โหปลายมือนิดนึงครับปลายมือนิดนึงทำให้ โอ้โหตรงนี้เนี่ยบอลมันเปลี่ยนทางไปเลยครับ
วันเดอร์หาบอลขึ้นมาเอง วันเดอร์เจาะมาต่อออกขวามาเอายังได้ครับกลายเป็นดีครับบอลมาเข้าทางหลบโอ้หลบอีกทีนึงยังไปต่อครับวันเดอร์แกะมาคนเดียวออกขวาบอลของมามูดผ่านเข้ามาท้ายแล้วโอ้โหกลับเข้าสู่เกม
โอ้ โห
สองสอง ครับได้ประตูจนได้จากธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ
โอ้เอาจะได้เหมือนกันนะครับทางธิติพันธ์นี่โอกาสของที่สามแล้วคราวนี้เนี่ยไม่ปล่อยให้พลาดแล้วครับ โอ้โหยิงตีเสมอสองต่อสองครับมามุด ตอนนี้สถานการณ์กลับมาเท่ากันนะครับดูครับ วันเดอร์ให้มาตรงนี้เนี่ยไม่ล้ำนะครับมามุดแล้ว เปิดมาเนี่ยครับโอ้โหธิติพันธ์อยู่ข้างหลังแล้วก็วิ่งอ้อมกลับมา ดูครับ นี่เลือกให้ อามุดนะครับ การเข้าทำตรงนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบ perfect เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ จังหวะของธิติพันธ์
โอ้โหแต่ช็อตแรกเนี่ยต้องชมต้องใช้คำว่าเป็นความดื้อของทางวันเดอร์นะครับแต่วันดื้อจนได้ดีครับเพราะหลุดมา สามสี่ คนคือแกะมาคนเดียวเลยครับ
กลับมาเฉยเลยครับ
บอลเตะมุมครับธีราทร เปิดมุดเข้ามายังติดเอลตันเอาเข้าทางซ้ายขวดตรงนี้มันโดนบอลไม่ค่อยเต็มใบเท่าไหร่ครับ
บอลมาเข้าทางให้แล้วด้วยครับพีรดล เล่นแบงคอกเนี่ยวิ่งเข้ามาแล้ว ดูจังหวะ สายตรงนี้บอลมันปิ้นๆไปหน่อยนะครับ
เข้าสู่นาทีที่เจ็ดสิบนะครับ นับถอยหลังยี่สิบนาทีสุดท้าย
โอ้แต่แบงคอกเองก็เลือกที่จะเปิดหน้าแรกเพื่อเอาเอาสามแต้มเหมือนกันนะครับ โมเมนตัมของเกมมาด้วย
เปิดเข้ามาตรงนี้โบกเอาเช็ดมาเข้าทางแล้วซัดตรงนี้เอามาชนคานไม่ได้ครับอีกทีหนึ่งโอ้ตรงนี้เซฟของศิวรักษ์อีกแล้วครับ
โอ้โห man of the match แน่ๆครับดูจังหวะ ยิงจ่อๆครับโอ้โหคือเหมือนจะอ่านขยับไปด้วยนิดนึงก่อนด้วยนะครับศิวรักษ์ โอ้ปัดมือเดียวเซฟแบบมหัศจรรย์จริงๆตรงนี้เนี่ยครับโอ้โห โอ้ศิวรักษ์ โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆ
โอ้โหสามสิบเก้าแบบนี้ ถ้าไม่เลิกทีมชาติน้องต้องรอถึงเมื่อไหร่ครับโอ้แล้ว ทิติพันธ์ เปิดเข้ามาโอ้เอ้าตรงนี้สามสองครับโอ้โหแล้วเป็นวิลเลนโมต้าครับ โอ้โห ไปอีกกีฬาเลยครับตรงนี้
ลงสนามมาสามเกมอ่ะดูครับ เปิดมา แล้วโอ้โห ใช่ครับวิ่งเข้ามาโฉบถึงก่อน พีรดลตรงนั้นนะครับ โอ้โหแล้วเช็ดได้แบบสุดๆเลยครับ ธิติพันธ์วันนี้ อีกหนึ่งคนที่โอ้ได้แอสซิสต์ด้วยครับ เปิดมาเสานี้ แล้วก็ เนี่ยครับ
โอ้โหศิรักษ์ก็ยังเกือบจะทันอีกนะครับ
โอ้โห
แต่ตรงนี้มันแรงจริงครับยอนครูส ทิ้งบอลยาวไปวัดข้างบนครับโบนิกิโมงให้ดูบูย่าพักต่อดูบูย่า ขวาเติมขึ้นมาครับนฤบดินทร์จังหวะบอลห้าสิบ ห้าสิบยังปั๊มเอาตัวรอดมาได้นฤบดินทร์เปิดตักเข้ามาเลยแปะตรงนี้เอาเข้าทางเขาสิอัดมาเอาไปเลยครับนี่สามสามโอ้โหเนี่ยครับพลาดทีเดียวไม่ได้ครับ
แล้วก็เปลี่ยนถูกตัวจริงๆเลยครับเป็นคาวสิทธิ์ที่พอแก้เกมกลับมาเอาคาวสิทธิ์มายืนมิดฟิลด์เนี่ยโอ้ทีเดียว บุรีรัมย์เองก็ ยังแสดงให้เห็นว่าพวกเขาก็พร้อมที่จะกลับมาได้ตลอดเวลานะครับ ดูอีกทีครับจังหวะยกมาเนี่ยหม่งไม่โดนนะครับแล้วมาเข้าทางคาวสิทธิ์ อยู่ตรงนั้นเนี่ย โอ้คนเดียวเลยครับโล่งๆเริ่มจากนฤบดินทร์นะครับ เนี่ยครับโอ้โห คือโหม่งไม่ไม่โดนของเอเวอร์ตันเนี่ยกลายเป็นว่า บอลมาเข้าทางคาวสิทธิ์
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเช็คก่อนครับ
ต้องเช็ค
เรียบร้อยครับเป็นประตูนะครับ
อืมครับ
ไม่มีปัญหาครับ
ใช่ครับผู้ตัดสินก็ต้องเอาให้ให้ชัวร์นะครับ
มาครับบังไว้ธิติพันธ์ขึ้นมงนบดินทร์มงมาเข้าทางของเชียวัฒน์เชียวัฒน์ยังบังเอาไว้จะแข็งบอลหรือเปล่าเสร็จแล้วสุพนัทสุพนัทไปต่อมุดมาเอาหนีสองต้องดึงเลยครับพีรพัฒน์
อืมเขาแหวกมาได้สองนะครับ แล้วบอลมันเข้าทางทำให้พีรพัฒน์เพิ่งลงมาเมื่อสักครู่นี้เองโดนใบเหลืองไปเลย ดูลุยมาครับ ทักษะ ยอดเยี่ยมจริงๆเลยครับบุรีรัมย์
สายของธีราทรเปิดมุดเข้ามามงต้องรอบอลสองครับสุภชัยเก็บไหลพีรดลอัดตรงนี้โอ้โหยังติดบล็อกและรุ่งรัตน์รุ่งรัตน์ตัดได้พีรดลจะตามตัดยังไม่อยู่รุ่งรัตน์ทิ่มช่องนี้ไปถึงหน้าปกเก้าครับเติมกันสี่ต่อสี่ครับ ลุยขึ้นมาปกเก้าปกเก้าหยุดบอลให้ต่อถึงพีรพัฒน์ตวัดกับมาดีตรงนี้เอ้าชนเสาเข้าโอ้โหสี่สามครับเอาจนได้ครับแบงคอก
โอ้โหแล้วคนเดิมเลยครับโอ้ยเลนโมต้า ดูอีกทีครับปกเก้าแล้วให้พีรพัฒน์นี่ขอบอลเลยครับ เปิดไม่ออกด้วยครับแล้วเปลี่ยนทางบอลของวิลเลียมโมต้าสุดๆเหมือนกัน โอ้โหแต่ละลูกที่ยิงวันนี้เนี่ยเทคนิคยอดเยี่ยมจริงๆครับวิลเลียมโมต้าประตูที่สองเขาในเกมนี้ครับแล้วก็เป็นประตูที่หกของเขาในฤดูกาลนี้ยิงดูเช็ดแล้วผ่านตัวเดียนคู
โอ้โห โอ้โห มุมนี้คือ คือถ้าไม่บางมุมนี้คือมันไม่ผ่านดิออนคูสิครับมันพอดีหมดเลยครับ
อ๋อครับ
อ่าไปเลยครับซีเกมครับ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว
โอ้
โอ้โหแล้วเนี่ยครับบรรยากาศในเบนนั่งสำรองของแบงคอก
กำลังจะ เก็บสามแต้มกับบุรีรัมย์สองปีติดต่อกันที่บ้านของตัวเองครับโอ้นี่ก็ อ่ะ ดูครับว่าจะเพิ่มอีกขนาดไหน
ทีที่ เก้าสิบบวกห้านะครับ อ้าวยังให้ครับตรงนี้ได้ฟาวล์ของทางบุรีรัมย์นะครับ
โอ้โห
มา หลายจังหวะแล้ว
ไปผลักนะครับตรงนี้ของเอเวอร์ตันคือผู้เล่นแบงคอกเองก็พยายามจะมาบอกแล้วครับว่ามันน่าจะจบไปแล้วด้วยครับเพราะว่าจังหวะที่สวนกลับมานี่คือ
ยิงทีเดียวเลยไหมครับหรือว่าจะเปลี่ยนจุดยังไงซ้ายของธีราทรเลือกปั่นติดกำแพงบอลสองหัวอีกทีหนึ่งปิ้นเข้ามาแล้วสุดท้ายผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับโอ้เป็นแบงคอกยูไนเต็ดทำได้ครับเปิดบ้านเก็บสามคะแนนครับ
โอ้โหแล้วก็ ต้องบอกว่าหยุดสถิติการไม่แพ้ใครของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในลีกไว้ที่ยี่สิบสี่เกมครับ